สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ มีคุณผู้ชมแฟนๆรายการสอบถามกันเข้ามานะครับว่าทำไมครับเวลาบาร์เซโลนาเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับมันถึงได้ดูง่ายดายเหลือเกินนะครับเมื่อไปเทียบกับทางฝั่งของคู่อริตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยหูกว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในแต่ละเกมดูยากเย็นดูทุลักทุเลลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้าตอบเอาแบบความจริงเนี่ยมันมีเหตุผลที่มาที่ไปในส่วนของความแตกต่างเรื่องของระบบและก็วิธีการเล่นนะครับซึ่งผมออกตัวไว้ตรงนี้เลยว่าไม่มีใครดีไปกว่ากันขึ้นอยู่กับว่าใครเลือกใช้อะไรและคิดว่าเหมาะกับวิธีไหนมากกว่าวันนี้ผมจะพูดในส่วนของ part ของบาร์เซโลนาก่อนนะครับจุดเริ่มต้นนะครับที่ดูเหมือนว่าบาร์ซ่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ง่ายได้เนี่ยในแต่ละเกมก็อยู่ที่รูปแบบแล้วก็วิธีการเล่นนะครับบาร์ซ่าของฮันซี่ฟลิกเนี่ยเน้นในเรื่องของการ pressing แล้วก็การเข้าแย่งบอลในพื้นที่แดนแรกของคู่ต่อสู้ในการลำเลียงของคู่ต่อสู้เนี่ยนักเตะบาร์ซ่าจะเข้าไปบีบพื้นที่รุมแย่งอย่างรวดเร็วมีการไล่บอลที่ดุดันไล่อย่างมี dynamic ไล่จนคู่ต่อสู้รู้สึกถึงความกดดันนะครับซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะขโมยบอลจากคู่ต่อสู้กลับมาได้สำเร็จบ่อยครั้งจากนั้นจึงโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งการเสียบอลในจังหวะลำเลียงเนี่ยหรือการเสียบอลระหว่างทางเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะจัดระเบียบเกมรับของตัวเองได้ทันทำให้เกิดพื้นที่มากมายง่ายต่อการโจมตีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังเป็นเรื่องของระยะทางด้วยการโจมตีในแดนแรกหรือแดน2เนี่ยนะครับระยะห่างไปถึงกรอบเขตโทษทั้งสั้นครับบอลสามารถเดินทางไปถึงกรอบเขตโทษได้ในเพียงไม่กี่วินาทีประตูจึงเกิดขึ้นได้เร็วหลังจากที่มีการตัดบอลเกิดขึ้นนะครับ reaction ของนักเตะบาร์ซ่าก็สำคัญนอกเหนือจากการ pressing แล้วเนี่ยอีกหนึ่งวิธีการสำคัญก็คือนักเตะบาร์ซ่าทุกคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วในทุกครั้งที่เสียบอลครับ เสียบอลตรงไหนไล่ตรงนั้นรุมแย่งกลับมาครับจากนั้นจะตีโต้ทันทีหากสบโอกาสนะครับและการเสียบอลและแย่งกลับมาได้เร็วเนี่ยก็ไม่ต่างจากการขึ้นไป pressing แล้วตัดบอลได้นั่นแหละครับเพราะเป็นห้วงเวลาที่คู่ต่อสู้กำลังจะขยับเพื่อเล่นเกมรุกตีโต้ส่งผลให้เกมรับ shape ของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ยืนกันแบบเต็มฟอร์มการ pressing นะครับการรุมแย่งที่รวดเร็วเมื่อเสียบอลเนี่ยนะครับใดๆก็ตามล้วนอาศัยการวิ่งทั้งนั้นนะครับที่สำคัญกว่าครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าวิ่งผิดวิธีวิ่งผิดตำแหน่งนะครับเวลา pressing เมื่อตัวบนเริ่มวิ่งไล่แดนกลางจะต้องขยับอย่างไรวิ่งอย่างไรต้องชิดตัวไหนหรือเวลาเสียบอลต้องไล่แบบไหนต้องขยับไปจุดไหนเพื่อบีบให้คู่ต่อสู้จนมุมขยับเร็วเกินไปก็ไม่ได้ขยับช้าเกินไปก็ไม่ได้จะต้องถูกจังหวะด้วยนะครับซึ่งใน part ของเกมรุกเนี่ยนะครับพูดถึงวิธีการเล่นเกมรุกของบาร์ซ่าเนี่ยเมื่อตัดได้พวกเขาทำอย่างไรครับวิธีการที่นักเตะบาร์ซ่าชอบเล่นเลยก็คือเล่นตรงพื้นที่ว่างหลังแบ็คหรือตรง half space นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยากต่อการป้องกัน เพราะมันเป็น blind spot ของคู่ต่อสู้ ซึ่งสิ่งที่อนุญาตให้พวกเขาสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นได้ง่าย และก็มีอิสระค่อนข้างมากเนี่ยก็คือการมีศูนย์หน้าตัวเป้าระดับ World Class อย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ เมื่อมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ปักอยู่ตรงกลางนะครับทำให้เซนเตอร์ของคู่ต่อสู้ ไม่กล้าที่จะขยับออกมาไล่ล่าคนอื่นๆ นอกพื้นที่มากนะครับ เพราะกลัวบอลจะถูกยัดมาที่เลวันดอฟสกี้ จากนั้นนะครับพอเลวี่ยืนกดคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยนะครับ พวกตัวรุกอย่างเฟมินนะครับ กาบี ลาฟินยา ยามาโอโม หรือแม้แต่แบ็กอย่างเบลเด้ กุงเด้ ก็จะวิ่งสอดเข้าไปในพื้นที่ต่างๆครับ ด้วยระบบและวิธีการเล่นเช่นนี้ครับ เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้บาร์ซ่านั้นจำเป็นต้องเล่น high line การเล่น high line เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากเล่นเกมรับในแนวรับสูงๆ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ high line หรือการดันหลังสูงเนี่ยเป็นการเล่นเกมรับเพื่อ support เกมรุกของทีมครับ หลังดันสูงเนี่ยครับ overload คนเข้ามาในพื้นที่ของคู่ต่อสู้ บีบให้คู่ต่อสู้เหลือพื้นที่การเล่นให้น้อยที่สุดนะครับ ส่วนกับดักล้ำหน้าก็คือวิธีการที่ฮันซี่ฟลิกนั้นนำมาช่วยแก้ปัญหาในการเล่น high line ของแนวรับตัวเองนั่นเองนะครับ กับคำถามที่ว่าในกรณีที่คู่ต่อสู้ ยืนเกมรับกันแบบเต็มฟอร์มล่ะนะครับ และบาร์ซ่าต้องบุกเพื่อยิงประตูพวกเขาจะทำอย่างไร เพราะมันไม่ใช่ทุกครั้งแน่ครับที่จะแย่งบอลกลับมาได้จากกลางทางคำตอบคือ move the ball move the ball และ move the ball ครับนักเตะบาร์ซ่าจะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนบอลไปเรื่อยๆ และเคลื่อนอย่างรวดเร็ว เคลื่อนอย่างแม่นยำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา จนเกมรับของคู่ต่อสู้เปิดช่อง จากนั้นจึงโจมตีครับ อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่ผมไล่มาเนี่ยเป็นระบบเป็นวิธีการนะครับ ทุกอย่างจะไม่ work เลยถ้าขาดซึ่งเรื่องของความเข้าใจในเกม และก็ performance ครับโรนาเราโฮเนี่ยอยู่ในข่ายแรกก็คือการขาดความเข้าใจในเกม ดังนั้นเขาจึงตกเป็นตัวสำรองของกูบาซี่ แล้วก็อินิโกมาติเนส ส่วนกาบีก่อนหน้านี้อยู่ในข่ายที่ 2 คือ performance ไม่ตอบสนองอย่างที่ควร จึงตกเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งแต่ระยะหลังกาบีก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ทั้ง 2 อย่างต้องมาพร้อมกันครับ เข้าใจในเกมและ performance ส่วนตัวต้องดีนะครับ ต่างๆ เหล่านี้นะครับเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของคำอธิบายว่าทำไมบาร์ซ่าเวลาชนะคู่ต่อสู้จึงดูง่ายดายเหลือเกินกระนั้นก็ตามนะครับชัยชนะของบาร์เซโลนาที่ดูว่าได้มาง่ายดายเนี่ยจริงๆแล้วมาจากการลงทุนมหาศาลนะครับทุกครั้งที่ pressing ทุกครั้งที่รุมแย่งบอลเนี่ยนะครับมันคือการใช้พละกำลังทั้งนั้นนะครับนั่นหมายความว่าในแต่ละเกมบาร์เซโลนาวิ่งมากกว่าคู่ต่อสู้ และในทุกครั้งที่ออกวิ่ง ในทุกครั้งที่ใช้พละกำลังก็ยังต้องใช้สมองไปด้วยครับ ต้องคิดด้วยว่าจะวิ่งไปทางไหน วิ่งอย่างไร วิ่งให้ถูกวิธี นี่คือสิ่งที่นักเตะบาร์ซ่าจะต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับและยังต้องรักษา performance ของตัวเองให้ดีอย่างสม่ำเสมอด้วย การ pass บอลการเคลื่อนที่บอลที่เต็มไปด้วย dynamic เกิดความรวดเร็ว ถ้าหากว่า pass ไม่แม่นยำก็สามารถที่จะผิดพลาดได้เช่นเดียวกัน การเล่นหลัง high line ถ้าคนใดคนหนึ่งดันขึ้นไม่ทัน ก็กลายเป็นแต้มต่อให้คู่ต่อสู้หลุดเข้าไปยิงประตูต่างๆ เหล่านี้นะครับล้วนแต่เป็นปัจจัยสำคัญ ไม่ใช่แค่ว่าระบบและวิธีการเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งชัยชนะของนักเตะบาร์เซโลนาแต่ยังหมายถึงความเข้าใจในเกม performance ส่วนตัว แล้วก็สภาพร่างกายของนักเตะด้วยที่ต้องถึงพร้อมๆกัน และโชคดีครับที่เวลานี้เนี่ย3อย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับของนักเตะบาร์เซโลนาในช่วงปลายซีซั่นมันกำลังมาพร้อมๆกัน เรียกได้ว่านักเตะเกือบทั้งทีมของบาร์ซ่าชุดนี้กำลังอยู่ในช่วง peak ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาตลอดปี 2025 ยังไม่แพ้ใครเลยครับ